อ้าวมาคดีตัวอย่างคุณผู้ฟัง อันนี้ของตรังคุณผู้ฟังอันนี้สำคัญเหมือนกันนะคะและดูจะเป็นคดีตัวอย่างด้วยเพราะว่าล่าสุดนะคะอดีตนายกอบต.กันตังใต้นะคะถูกศาลสั่งจำคุก5ปีไม่รอลงอาญาค่ะฐานทุจริตเบี้ยเลี้ยงนักกีฬาค่ะผู้ฟังอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าทางสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดตรังนะคะโดยคุณบัณฑิตคณะสุวรรณค่ะผอ.ปปช.ประจำจังหวัดตรังแล้วก็มีหัวหน้ากลุ่มงานป้องกันการทุจริตของสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดตรังก็คือคุณยุทธนาวิมลเมืองนะคะร่วมกันแถลงข่าวว่าปปช.มีมติชี้มูลความผิดคุณกิติกันตังกุลค่ะสมัยที่ดำรงตำแหน่งนายกอบต.กันตังใต้ในคดีทุจริตเบิกจ่ายเงินค่าเบี้ยเลี้ยงโครงการจัดการแข่งขันมหกรรมกีฬาท้องถิ่นหรือที่เรียกว่าพญารัศดาเกมส์ค่ะครั้งที่11รวมทุจริตเนี่ยเป็นเงินทั้งสิ้น 62,640 บาท บางคนก็บอกว่าไม่เยอะเนาะแต่ผิดที่ทุจริตค่ะเมื่อฟังคือจะกี่บาทจะอะไรก็แล้วแต่แต่ทุจริตไงอันนี้ยอดเนี่ย 62,000 อะเมื่อฟังกว่าๆนะการกระทำของคุณกิติกันตังกุลเนี่ยเขาบอกว่าที่แถลงกันนะเมื่อวานนี้นะคะเขาบอกว่ามีมูลความผิดทางอาญาหลายฐานค่ะนะคะก็คือเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อจัดทำนะคะรักษาทรัพย์เบียดบังทรัพย์ให้เป็นของตนเองหรือของผู้อื่นโดยทุจริตหรือทุจริตยอมให้ผู้อื่นเอาทรัพย์นั้นไปนะคะเป็นเจ้าพนักงานที่มีหน้าที่ซื้อจัดทำรักษาทรัพย์ใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยทุจริตแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบมันทำให้เกิดความเสียหายแล้วก็ ปฏิบัติงานหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตค่ะผู้ฟังซึ่งผิดตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและก็ปราบปรามการทุจริตค่ะผู้ฟังซึ่งนอกเหนือจาก คุณกิติกันตังกุลในสมัยที่เป็นนายกอบต.กันตังใต้นะคะมีอีกคนนึงค่ะก็คือนางสาวบุญยดาเม่งอำพันธ์อันนี้เนี่ยเป็นผอ.กองคลังก็มีมูลความผิดประมวลกฎหมายอาญาเช่นเดียวกันค่ะผู้ฟังก็คือทุจริตเหมือนกัน ศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 9 พิจารณาแล้วฟังได้ว่ามีการเบิกจ่ายค่าเบี้ยเลี้ยงนักกีฬาไปใช้จ่ายในการจัดซื้ออาหารและก็สิ่งของอื่นโดยไม่ได้นำไปจ่ายเป็นค่าเบี้ยเลี้ยงให้กับนักกีฬาที่แท้จริงค่ะก็เลยพิพากษาว่าจำเลยทั้งสองคนมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญานะคะก็ทั้งปปช.ทั้งกฎหมายอาญาอะไรก็แล้วแต่นะมันเป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะโดยเฉพาะจำเลยที่1ก็คือคุณกิติกันตังกุลค่ะมีความผิดประมวลกฎหมายอาญานะคะทั้งมาตรา151นะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะการกระทำของจำเลยทั้งสองคนเนี่ยเป็นกรรมเดียวผิดต่อกฎหมายหลายบทศาลก็เลยลงโทษจำคุกคนละ5ปีไม่รอลงอาญาดิฉันย้ำนะคะไม่รอลงอาญาโดยให้จำเลยทั้งสองคนเนี่ยร่วมกันนะ ทั้งสองคนนะ ร่วมกับจำเลยนะในเป็นออกเป็นหมายเลขดำเลยนะมึงฟังแล้วก็ทั้งสองคนนะต้องชำระ หรือประโยชน์อื่นนะคะ คำนวณเป็นราคาเงินได้ก็คือ 62,640 บาทคืนให้กับอบต.กันตังใต้ซึ่งถือว่าเป็นผู้เสียหายค่ะผู้ฟัง ฝั่งของหัวหน้ากลุ่มป้องกันการทุจริตสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดตรังคุณยุทธนาวิบลเมืองบอกว่าจำเลยที่2ก็คือนางสาวบุญยดาซึ่งเป็นผอ.กองคลังใช่ไหมคะ เป็นผู้ยืมเงินนะคะในการจัดโครงการที่ว่านี้รู้เห็นว่ามีการรับรองเอกสารที่เป็นเท็จโดยเซ็นชื่ออย่างเดียว แต่ไม่ได้มีการจ่ายเบี้ยเลี้ยงให้กับนักกีฬาจริงส่วนนายกก็ไม่สามารถชี้แจงได้ว่าไอ้เงิน 62,640 บาทเนี่ยนำไปจ่ายอะไรบ้างการดำเนินคดีครั้งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์สำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะในการจัดโครงการต่างๆนะคะว่ามันต้องละเอียดมันต้องรอบคอบและมันต้องจ่ายให้ตรงหมวดหมู่ค่ะซึ่งถ้าไม่สามารถชี้แจงที่มาที่ไปได้เนี่ยได้อย่างชัดเจนนะมันก็จะต้องเผชิญกับบทลงโทษเหมือนกรณีนี้ที่เกิดขึ้นค่ะผู้ฟังนะ นี่ก็ถือว่า เป็นคดีตัวอย่างนะคะนี่คือจำคุกไม่รอลงอาญาเลยนะสำหรับอดีตนายกของอบต.กันตังใต้ค่ะผู้ฟังแล้วก็พร้อมด้วยผู้อำนวยการกองคลังด้วยนะคะทั้งสองคน เท่ากันเลยค่ะ5 ปีไม่รอลงอาญานะคะคดีนี้นะปปช.เนี่ยชี้มูลความผิดไปตั้งแต่นู้นแหละค่ะผู้ฟังปี64แล้วก็ต่อมานะเดือนกรกฎาคมปี64เช่นเดียวกันค่ะนายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังขณะนั้นเนี่ยลงนามในคำสั่งให้นายกิติกันตังกุลเนี่ยพ้นจากตำแหน่งจนกระทั่งศาลอาญานะคะ ทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 9เนี่ยมีคำพิพากษา ปีนี้คุณผู้ฟังล่าสุดที่มีการแถลงไปเมื่อวานนี้นี่แหละนะคะโดยปปช.เนี่ยเป็นโจทยื่นฟ้องคดีนี้เองนะคะก็ถือว่าเป็นหนึ่งคดีตัวอย่างที่สำคัญแล้วก็ต้องมาบอกกล่าวนะว่าตอนนี้เนี่ยสมัยนี้เนี่ยถ้ารู้ว่ามันทุจริตหรืออะไรที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยมันมีความผิดชัดเจนนะคะแล้วก็มีให้เห็นเป็นอุทาหรณ์สำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็เยอะเหมือนกันนะคะ